สวัสดีครับพี่น้องครับมาเที่ยวสวนไผ่นะครับ แล้วก็มาดู หมูป่าหมูดำกันนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ทักทายเข้ามานะครับ ยังไม่ได้ ตอบหลายคอมเมนต์นะครับ ก็ ยุ่งๆนิดหน่อยครับพี่น้องครับภาษาคนทำงานมากนะครับ ก็ให้ดูนะครับ เดี๋ยว มีโอกาสผมจะนำเข้าสายพันธุ์ใหม่ๆเข้ามาอีกนะครับ สรุปคือ หมูดำนะครับหมูดำชุดนี้เป็นเหมยซานนะครับ เหมยซานดูร็อกสายพันธุ์จากอาจารย์สำเภานะครับ อำเภอศิลาลาดนะครับผมเอามา สิบ สิบตัวนะครับ เอาวันนั้นเก้าตัวนะครับ ก็ เหลือไม่กี่ตัวนะครับก็มีข้อดีนะครับแล้วก็มีข้อเสียนะครับพี่น้องครับ ก็ให้ดูนะครับให้ดูนะครับก็ อาจจะนี้อยู่อยู่ในกรงนะครับอยู่ใน อยู่ในคอกนะครับก็มีอีกชุดหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้นะครับที่ผม ที่ผมเอามาปล่อยนะครับอ่า ชุดนี้ก็ปล่อยเดิน ปล่อยเดินธรรมดานะครับธรรมชาตินะครับแล้วก็ให้กินนะครับ อ่า ก็ ขออภัยนะครับมุมกล้องไม่ได้ดีนะครับพี่น้องครับ ไม่เหมือนมืออาชีพนะครับก็ เป็นมุมบ้านๆนะครับ อันไหนดีมีประโยชน์ก็เก็บไปใช้นะครับอันไหนไม่ดีก็โยนทิ้งนะครับ ดูครับเนี่ยข้อดีของหมูป่าหมูดำนะครับ อ่าชุดนี้ของผมติดเลือดหมูป่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าตัวผู้สองตัวครับชุดนี้ครับ เนี่ยครับที่ผม อ่าพัฒนาไว้นะครับก็ อ่าจะใช้เป็นพ่อพันธุ์นะครับในอนาคตนะครับ ก็ ขอสงวนนิดนึงนะครับสำหรับพี่น้องที่ทักทายเข้ามานะครับรอรุ่นลูกมันแล้วกันนะครับ ไม่นานครับ ไม่นานนะครับก็ เขา กินอิ่มสมบูรณ์นะครับก็ผสมพันธุ์นะครับก็ได้ลูกหลานก็ค่อยแบ่งไปนะครับพี่น้องครับ ถ้าป่าแท้ๆอย่าไปเลี้ยงครับโครงสร้างเล็กเชื่อผมนะครับเอาตีนเหยียบหน้าเลยครับ ผมทำมาแล้วห้าปีนะครับ ปัญหามีมากมายนะครับหมูป่าแท้นะครับ หนึ่งก็ อ่าเป็นสัตว์ที่เปรี้ยวนะครับ เปรี้ยวไม่อยู่ใกล้คนนะครับการจัดการยากนะครับ ออกคอกนี่ ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับเวลาเขาบ่นนะครับ เดือดร้อนหนวกหูเปล่าๆนะครับ เอาเหมยซานเอาดูร็อกเข้ามาผสมนะครับ ก็ลดความเปรี้ยวลงนะครับ ลดความเปรียวของสัญชาตญาณหมูป่าลงนะครับ และก็โครงสร้างใหญ่นะครับ ขาก็ใหญ่ขึ้นนะครับ เอาเวลา ที่เราต้องการเอา <coughs> สายพันธุ์ ที่ อื่นๆเข้ามาผสมพัฒนานะครับ ก็มัน มันรองรับได้นะครับ โครงสร้างก็รองรับได้นะครับ ให้นึกถึงให้นึกถึง คนที่เลี้ยงวัวกระโดนนะครับ วัวกระโดนนะครับ เวลาเราจะได้พ่อพันธุ์ใหญ่ๆที่เอามาผสมนะครับ มันผสมไม่ได้นะครับ ขาก็รับไม่ได้นะครับ ครับ ปัญหาเยอะแยะนะครับ สู้ลูกผสมแบบนี้ไม่ได้ครับ เชื่อผมนะครับเนี่ย ยี่สิบวันกับน้ำหนักตัว ตามที่ตลาดต้องการนะครับ เวลาคนก็เอาไป ทำหมูหันหมูอะไรนะครับ เขาไม่ได้ถามหรอกครับ ป่าแท้ป่าไม่แท้ ป่าแท้มันรีบครับ อย่าไปทำนะครับ เนี่ยแบบนี้ผมปล่อยรวมเลยครับเนี่ย นั่นนะมีตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ กับตัวเมียสี่ตัวนะครับ พอ เขาพร้อมนะครับ ก็ตัวผู้ก็จัดการเองนะครับ ธรรมชาตินะครับ เหมือนเราเลี้ยงไก่บ้านนะครับ เลี้ยงไก่บ้านนะครับ แม่พันธุ์พร้อมตอนไหนก็ ให้ธรรมชาติเขาคุมตอนนั้นนะครับ เนี่ยครับ ดูเอาครับพี่น้องครับ ของผมไม่มีสร้างภาพนะครับ อธิบายกันตรงไปตรงมานะครับตำรวจพูดจาชัดเจนนะครับ ดูเอาครับพี่น้องครับ อีกสองตัวก็เดินเล่นใกล้ๆแถวนี้นะครับ หมูถ้าเขาจำที่หมูป่าเขาจำที่แล้วเขาไม่ไปไหนนะครับ สังเกตว่าในข่าวทีวี นะครับ เวลาพระบิณฑบาตก็ยังเดินตามพระ ในตลาดนะครับ เขาเรียนรู้ขนาดนั้นครับ เป็นสัตว์ที่ฉลาดมากนะครับ ไม่ ไม่ใช่หันหน้าไปทางไหนก็ไปทั่วทีปทั่วแดนเหมือนหมูเขานะครับ เป็นสัตว์ที่ คุยกันรู้เรื่องนะครับ หมูป่านะครับ ของเราทำป่าผสมนะครับอ่ะแค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับอ่ะเป็นคลิปที่ สั้นๆพอนะครับ พอได้เรียนรู้นะครับ อะไรดีมีประโยชน์เก็บไปใช้ครับ อะไรผิดพลาด ขออภัยและก็เอาทิ้งไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ